ค่ะก็มาอวยพรวันเกิดให้ลูกชายคนเล็กของชัยพลและก็สมพรนะคะ ย้อนหลังเหมือนกับคุณยายที่เลี้ยง ลูกของชัยพลและสมพรมาแต่อ้อนแต่ออกค่ะเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะว่าคุณยายปลื้มเปรมกับหลานคนนี้ขนาดไหน
ไอ้อวยพรน้ำหลัง ขอให้
เออ
หลานน้ำมนต์มีแต่ความสุขความเจริญเรียนเก่งๆให้เป็นเจ้าเป็นนายคนเด้อ
เออ เออ หาเงินช่วยพ่อช่วยแม่
หาเงินช่วยพ่อช่วยแม่
แต่น้อยพุ่นเด้เนี่ยแม่นบ่
แม่น
เฮ็ดแนวกินเฮ็ดแนวกินไปแต่น้อยพุ่นเด้อ
คน ผู้นี้เฮ็ดตั้งกินเป็นตาน้อยแล้วก็เว้าเรื่อง อันเกิดมาแต่ก็เพิ่นว่าเพิ่นมาแต่เมืองจีนพุ่น
เบ้อ
เพิ่นเว้าให้ฟังนั่น
เออ
เพิ่นว่ามีพี่
มันก็ส่งคือเลยเนาะ
แม่นเด้เพิ่นว่าน่ะมีพี่น้องอยู่4 คนเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นเป็นทหาร
เออ น้ำมนต์น่ะบ่เว้านะ
แม่นแต่น้อยๆแม่นอีหลีเด้
เออ
เว้าน่ะอายว่า โม ว่าซั่น
เออ
ว่า ตะกี้นั้นเพิ่นย่างมามันก็สิแม่นเด้ ย่างมาหิวข้าวว่าซั่นเพิ่นว่าแต่เพิ่นเป็นทหารเป็น
เออ
ทหารจีน
อืม
ย่างมาหิวข้าวว่าซั่นเพิ่นว่าก็สิแม่นเด้ เกิดขึ้นมามีแต่กินกับกินมีแต่กินกับกินเพิ่นนี่
อืม
ได้เฮ็ดกับข้าวก็เป็นพร้อม
อืม
เป็นคนโอ้ยเรียนเลย
ใครตั้งชื่อให้นะ ใครตั้งชื่อ
น้ำมนต์มานาเตตั้งให้นาเตตั้งให้
เออ เออ เพิ่นว่าไงก็ ตั้ง โอมน้ำมนต์
โอมเพียงโอมน้ำมนต์
<laughs> เออจะว่าโอมเพียง คือแบบว่าบ่แม่นว่าโอมปสิว่าได้โอมเพียงผู้หนึ่งโอมผู้หนึ่งก็น้ำมนต์จังซี่นะความคิดนะความคิด
ยังนะ
ค่ะคลิปนี้ไม่ได้แปลงหน้าแปลงเสียงเพราะอยากให้เห็นทั้งน้ำเสียงและรอยยิ้ม นานๆเราจะเห็นรอยยิ้มของยายสมควรที่ดู อิ่มเอมและมีความสุขอย่างจริงจัง พักหลังๆเนี่ยเวลาเรา ได้ยินการพูดถึงลูกของสมพรและชัยพล ยายจะมีความสุขมากกว่าการพูดถึงหลานๆคนอื่น เป็นปกตินะคะเขาก็พูดเองว่าเขารักเหมือนลูกเลี้ยงมาแต่อ้อนแต่ออกรักมาก พอได้มีโอกาสสามารถพูดถึงได้ในช่วงปี 2223 เนี่ย ไม่สามารถจะพูดถึงได้เลยเพราะลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ด่าพ่อแม่ของหลานยับเยินจนหลานไม่อยากจะมายุ่งเกี่ยว การที่ยายและตาไม่เคยห้ามไม่เคยอะไรทำให้หลานเกิดความรู้สึกที่ไม่ดี ในความรู้สึกที่ทำไม แม่ฉันก็เป็นลูกตากับยายทำไมไม่ห้ามน้าบ้างความรู้สึกไม่ดีที่มีกับน้ามันเลยพลอยทำให้ความสัมพันธ์ตายายและหลานมันจืดจางกันไปถึงขนาดที่ FC โหวตกันว่าไม่ให้สองตายายเนี้ยไป วางตีนเหยียบเท้าในนาดงดอกอย่างเด็ดขาดมิใหญ่ที่ตาชาญอยากจะไปหาหลานแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ตาชาญกับยายสมควรไม่ได้รับอนุญาต ให้ติดต่อกับหลาน แล้วหลานก็ไม่ได้รับอนุญาตให้มาติดต่อกับตายายเพราะจริงๆเด็กโตขนาดนั้นมีเบอร์โทรศัพท์มีอะไรยังไงถ้าตายายอยากจะโทรหาอยากจะคุยถ้าหลานมีใจ จะคิดถึงจะอะไรตายายก็สามารถที่จะ ติดต่อได้ ถ้าพยายามเขาติดต่อได้อยู่แล้วแต่เขาไม่พยายาม ทีนี้ที่ดิฉันมาพูด จุดหนึ่งก็คือว่าถ้าเราจำกันได้มีโครงการอีเถิกมีโครงการ ทุกวันนี้ไอ้เสาหินอันนั้นยังอยู่ข้างไอ้จิตหงุดงูนะคะ เขาบอกเขาทำเป็นเสาไว้เขามีโครงการว่าเขาจะทำรูปปั้นพญางูขาว ซึ่งเป็นตัวแทนลูกชายคนโต กับลูกชายคนเล็กแล้วเขาก็เล่าประกอบเรื่องว่าลูกเขาเนี่ยมีบุญญาบารมีเป็นพญางูขาวกลับชาติมาเกิดพญางูขาวตัวแรก เป็นพญางูขาวที่หล่อเหลาเงียบขรึม มีลักษณะนิสัยอาการเลื้อยอาการอะไรเหมือนลูกชายคนโตก็ไม่มีผิดในขณะที่พญางูขาวตัวเล็กเนี่ย จะมีอาการขี้เล่นชอบอ้อนชอบหล่อเหมือนกันแต่ เป็นอะไรที่ยิ้มง่ายชอบเล่นชอบอ้อนชอบมา กอดมารัด เหมือนลูกชายคนเล็กไม่มีผิดตอนนั้นเขาทำโครงการจะตั้งพญางูขาวขึ้นมาแล้วก็เล่าความฝันว่าตอนท้องนี่ฝันอย่างนี้อย่างนี้ซึ่ง ดิฉันได้ถามนางจุไรพรว่าเพราะปกติ พี่น้องจะคุยกัน เวลาที่ท้องที่อะไรก็จะคุยกันฝันอะไรยังไงกันบ้าง เหมือนอย่าง แม่ท้องดิฉันแม่ก็ฝันว่ามีเด็กผู้หญิงหัวจุกมาขอเกิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยมานั่งคุยมาเป็นใครมาจากไหนบอกหมดแล้วก็คือจะมาขอเกิดอยากจะมาช่วยพ่อช่วยแม่อะไรก็ว่าไป ผู้หญิงท้องมักจะฝัน แล้วก็โดยมากเราก็จะคุยให้แม่เราฟัง ไม่งั้นก็คุยให้พี่น้องคุยให้เพื่อนฟัง นางจุไรพรเล่าตอบกลับมาว่า ตอนท้องลูกคนโต พี่สาวเขาฝันว่าเขา คือไปอยู่กินไปเสพสังวาสกับผี อย่างที่ดิฉันเอามาเล่านี่แหละค่ะ ดิฉันถึงบอกว่า สมพรเนี่ยเวลาที่จะเอาดีเข้าตัวเข้าลูกเข้าครอบครัวตัวเองก็จะเล่าได้เป็นตุเป็นตะฝันเห็นพญานาคเห็นฝันเห็นพญางูขาวตัวเองเป็นเจ้านางก่อนหน้านั้นตอนบ้านไม่มีฝาไม่เคยฝันนะเฮียฝันหาอะไรเลย แต่พอเริ่มมี FC แล้วก็เริ่มฝันพออยากจะได้อะไรอยากได้คนที่ อุดหนุนให้เงินมาสร้างพญางูพญานั่นพญานี่ก็จะเอาลูกชายมาอ้าง เขากำลังภูมิใจว่าพวกเขามีเชื้อสายนาคราชลูกเขามีเชื้อสายของพญางู แต่ยายกลับมาเล่าว่าเป็นพลทหารจีนเดินเท้ามาหิวข้าวซกๆมันจะทำให้เขาเสียหน้านะคะยาย และยายก็เล่าอันนี้มา2 ครั้งแล้ว ไอ้ไหล ตอนนั้นไอ้ไหลพูดถึงเรื่องนี้ แบบหัวเราะหัวเราะ ที่แม่ของเด็กอวดอ้างว่าลูกมีบุญญาบารมี ว่าลูกมึงก็แค่ทหารเจ๊ก แต่วันนี้มาชื่นชมปล่อยให้ยายนั่งชื่นชมว่าโอ้โหเนี่ยเด็กคนนี้มีบุญญาบารมี นึกภพนึกชาติก่อนได้เล่าเป็นเรื่องเป็นราว มันคนละอารมณ์กันเลยค่ะนี่แหละค่ะเราจะเห็นว่าบางครั้งการเอาพ่อแม่มาทำคอนเทนต์มันจะสุ่มเสี่ยงตรงนี้นะคะ มันจะสุ่มเสี่ยงกันเพราะถ้าเป็นคอนเทนต์เดิมที่คุณเคยทำไว้แบบหนึ่ง ตอนนั้นคุณเอาตรงนี้มาทำคอนเทนต์ทำนองว่าไม่มีหรอกพญางูพญางูฝันว่าเป็นพลทหารจีน แต่ตอนนี้กลายมาเป็นชื่นชมว่าเด็กคนนี้ เรียกว่าย้อนภพย้อนชาติได้ มีบุญญาธิการอะไรก็ว่าไปมันคนละอารมณ์กันค่ะอาจจะทำให้คนมองว่าบ้านนี้ก็เป็นอะไรกันนะ คือประโยคที่พูดเนี่ย เราจะเดาได้เลยว่ามันอยู่ในปีไหนเหตุการณ์เป็นอย่างไร ตรงนี้แหละค่ะ ระมัดระวังไว้หน่อยละกันในการพูดถึงลูกเขาเพราะลูกเขาจะธรรมดาไม่ได้นะคะต้องมีเชื้อ พญานาคราชพญางูทุกอย่างจะต้องเลิศและที่สำคัญที่สุดคือเด็กได้ประกาศกับพ่อแม่ไว้แล้วว่า กลับไปเป็นอย่างเดิมไม่ได้แล้วนะ นั่นก็คือเป็นการบอกพ่อบอกแม่ว่า ต้องทำมาหากินอย่างนี้ต่อไป จะกลับมาเป็นลูกชาวสวนกรีดยางขายปิ้งไก่เหมือนเดิมไม่ได้แล้ว เขาไปรับสภาพเดิมไม่ได้ทั้งที่แต่ก่อนมาอวดอ้างกันว่าเด็กคนนี้ไม่ลืมพื้นเพที่กำเนิดอยากกลับไปอยู่บ้านไม่มีฝาเหมือนเดิม วันนี้ลองไหมลูก วันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วอยู่กับความสุขสบาย ของแบรนด์เนมทั้งหลาย ที่พ่อแม่ประเคนให้ มันเป็นเรื่องปกตินะคะที่พ่อแม่พอมีเงินมีทองอยากที่จะสปอยลูกอันนี้เป็นเรื่องปกติแต่ทีนี้ถ้าคุณลองดูว่าเขาจะเอาเงินจากไหนมาสปอยนักหนาสองคนผัวเมียมีอาชีพอะไรคะ ครีมที่ขายจะขาย ได้นานสักเท่าไหร่ ร้านเตี๋ยวร้านกาแฟ เดี๋ยวที่เหลือจะกลายเป็นเลหลังขายของเก่าหรือเปล่า ถ้าหมดคดีนี้แล้วยังต้องไปใช้หนี้สินไหม อาชีพก็ไม่มี ที่นั้นไม่มีทางเป็นแลนด์มาร์คจะหาเงินหาทองหาคนมาเก็บมาไหว้มาขายดอกไม้ขายอะไรจนร่ำจนรวยเป็นไปไม่ได้ คุณคิดว่าถ้าเขาเอาแค่รายได้ YouTube กับรายได้ที่ขายครีมได้กระป๋องกระแป้งยังต้องไปจ้างแอดมิน2 คน 20,000 เนี่ย บริษัทเขา ทำอะไร กำไรได้ขนาดไหน บริษัทที่ยังอยู่ได้ ส่วนดีก็คือ ได้ช่วยผู้หญิง2 คนให้มีงานทำไม่งั้นทั้งเปรี้ยวทั้งแอนก็จะเป็นอีก2 คนในหมู่บ้านที่ตกงาน ไม่มีปัญญาไปหางานที่อื่น แต่มันจะอยู่ได้นานสักเท่าไหร่คะ YouTube จะขายได้นานสักเท่าไหร่ตอนนี้เขาสปอยเขาซื้อได้เพราะอะไร ลูกเขาอยากได้อะไร FC จ่ายให้แต่ FC จะจ่ายให้ลูกเขากับพวกเขามีอยู่มีกินโดยไม่ทำงานทำการอะไรไปตลอดชีวิตอย่างนั้นหรือเป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นควรจะเตรียมตัวให้ลูกเนี่ย ถ้าวันหนึ่งต้องกลับไปอยู่คล้ายๆเดิมแต่ดีกว่าเดิมแน่นอน เพราะตอนนี้อย่างน้อยคุณก็มีบ้านอยู่แล้ว แต่อาชีพการงานคุณจะไปทำอะไรได้ครีมนี่จะขายได้ไปตลอดแค่ไหนยังไง YouTube จะมีใครมาดูตลอดแค่ไหนอย่างไรยูทูบเบอร์ที่อยู่ด้วยจะอยู่เป็นขี้ข้าไปตลอดชีวิตหรือไม่ ต่อไปจะเอาอะไรสปอยลูกจะเอาอะไรกินเพราะฉะนั้น ทวงทวงไว้บ้างค่ะ ทวงทวงไว้บ้างก็ดี